สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามโค๊ตลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาพูด เรื่องเส้นหัวใจนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ 4 นะครับ ตอนก่อนหน้านี้ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ทุกท่านอาจจะจำได้ขึ้นใจแล้วนะครับ เราไปรับชมตอนที่ 4 กันเลยนะครับ ตอนที่ 4 นะครับผมก็จะบรรยาย เส้นที่ 46 ถึง 60 นะครับเราก็จะค่อยๆจดค่อยจำไปนะครับ เส้นที่ 46 นะครับ เส้นหัวใจนะครับเส้นสีแดงนะครับ ไปถึงเนินร้อนลนจำเนินได้นะครับแบ่งมาถึง บริเวณนี้นะครับจะเป็นเนินร้อนลน เนินร้อนลนเนี่ยก็จะแตกออกเป็นปลายเป็น3เส้นนะครับแล้วก็มีเส้นเกียรติยศสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับเส้นอารมณ์เส้นสีเหลืองลักษณะอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยมีความคิดอยู่เสมอว่าตนเองเนี่ยต้องแต่งงานเพราะมีเส้นเกียรติยศนะครับก็มองเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ ก็คือ เจอคู่เจอใครเนี่ยครับคนนี้ต้องแต่งงานแต่ ในเรื่องของความรักเนี่ยไม่รู้จะเลือกใครเพราะว่ามีคนเข้ามาในชีวิตหลายคนแต่จะเลือกคนที่มีเกียรติยศแล้วก็ต้องได้แต่งงานนะครับ ถ้าแปลเป็นเรื่องของการงานเนี่ยก็จะ เป็นคนจับจดนะครับมัก ลองทำกิจการงานหลายอย่างทำเปลี่ยนงานบ่อยลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกหัวใจรักเพ้อฝันนะครับ ก็ถ้าใครมีเส้นเกียรติยศในมือนะครับถ้าต่อกับเส้นหัวใจหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่มักก็จะแปลว่า จะมีความรักแล้วก็ได้แต่งงานลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับเส้นนี้เส้นหัวใจชั้นสูงนะครับ ลักษณะเส้นนะครับเป็นเส้นหัวใจ2เส้นนะครับผมก็ยังไม่เคยเจอบนลายมือใครนะครับ ถ้าท่านใดมีลายมือลักษณะนี้ส่งมาให้ผมดูก็ได้นะครับ อยากจะ ดูว่า เรื่องราวจะตรงกับชีวิตของท่านหรือเปล่านะครับเส้นนี้ครับยาวไปถึงเนินอารมณ์นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราลากเส้นตรงกลางระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางลงมาถึงเส้นหัวสมองนะครับ บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าเนินอารมณ์ ถ้าเส้นหัวใจลากยาวมาถึง ทั้งสองเส้นนะครับขนานกันมาอย่างนี้เลยนะครับ แสดงว่า ค่อนข้างดีนะครับลายมือลักษณะนี้ก็คือเป็นคนที่มีความสุขไปตลอดชีวิตนะครับ ด้วยความรักมัก พบรักที่มี รักที่ดีมีชื่อเสียงมีความสงบสุขนะครับ แล้วก็ไม่มีอันตราย ถ้าแปลเป็นเรื่องการงานก็ อาชีพจะดีนะครับแล้วก็ฐานะดีตำแหน่งขึ้นไป สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผู้คิดร้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนเป็นการป้องกันนะครับลักษณะนี้ก็คือหัวใจชั้นสูง ถ้าใครมี เส้นหัวใจลักษณะนี้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปครับเส้นหัวใจเนี่ยครับลักษณะสั้นๆนะครับเหมือนกามอารมณ์เล็กๆตรงนี้นะก็คือเส้นหัวใจยาวถึงเส้นถึงเนินสำคัญนะครับแล้วก็เนินร้อนรนก็คือค่อมอยู่แค่นี้สั้นๆเนี่ยนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยครับเป็นคนที่ไม่มีความรัก มีแต่กามอารมณ์เหมือนเป็นเส้นกามอารมณ์นะครับไม่มีเส้นหัวใจก็คือ เป็นคนที่ไม่มีความคิดที่จะทำ กิจการงานอะไรนะครับมักปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆตามอารมณ์นะครับ เกียจค้านลักษณะนี้ก็คือเบื่องานนะครับไม่ได้สนใจเรื่องงาน ความรักมักไม่เอาใจใส่มักไม่เจอรักแท้นะครับ หรือได้เสียนะครับในเงี้ยก็คือเป็นผมมีอาการอะไรเงี้ยก็เพื่อ มีมองเรื่องกามอารมณ์นะก็มีแต่ความรักมีแต่ความใคร่หรือเรื่องกามอารมณ์นะครับ ลักษณะนี้โค้ดย่อก็คือหัวใจเกียจค้านนะครับ ตำแหน่งก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับสั้นๆตรงนี้นะครับระหว่างเนินสำคัญและก็เนิน ร้อนรนนะครับไม่ได้แปล ถ้าไปอยู่ตำแหน่งอื่นก็ไม่ได้แปลอย่างนี้นะครับ ต่อไป เส้นที่49นะครับ หัวใจรักระทมพยายามนะครับลักษณะนี้ก็คือ เส้นหัวใจเส้นแรกเนี่ยยาวไปถึงเนินอารมณ์นะครับ แต่ตรงบริเวณเนินร้อนรนเนี่ยก็จะแตกออกเป็นง่ามใหญ่ๆนะครับเป็นง่ามหนักอยู่ภายใต้เนินร้อนรน แสดงว่าเจ้าของมือนี่ครับความรักเนี่ยมักจะต้องเห็นไหมอายุพอถึงอายุตรงนี้ความรักจะต้องอกหักมีความทุกข์ความระทมนะครับภายหลังจากมีความทุกข์อกหักกับคนแรกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเจอคู่แท้และเป็นคนดีนะครับลักษณะอย่างนี้ ก็คือต้องมีระทมก่อนนะครับถึงจะได้เจอรักแท้นะครับ ใครที่มีเส้นลักษณะนี้ก็คือเหมือนเจอคู่ที่ไม่ดีนะครับทำชีวิต เสียหายหรือเสียใจ หนักๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เจอคู่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะครับ ลักษณะนี้ ต่อไปครับเส้นที่50เส้นที่50เนี่ยครับ เส้นหัวใจขาด ก็คือขาดเป็น2ท่อนแล้วมาอยู่ในตำแหน่งเห็นไหม ที่เหลื่อมกันอย่างเงี้ยอยู่คาบเกี่ยวระหว่าง เนินร้อนรนนะครับแสดงว่าการขาดเนี่ยจะนำเรื่องความ ร้อนใจมาให้ลักษณะอย่างนี้ก็คือเจ้าของมือเป็นคนที่ทำกิจการงานอย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว ไม่มั่นคงยั่งยืนนะครับมักเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานอยู่เสมอ นะครับ จะสร้างอะไรก็ ทำแล้วก็สุดท้ายก็ขายไปหรือเลิก กิจการนะครับทำนะครับ ภายหลังก็ต้องขายไปเรื่อยๆส่วนเรื่องความรักเนี่ยมักจะ ตัดหรือสลัดรักได้ง่ายนะครับไม่ได้อะไรอาวรณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นคนที่ มากผัวหลายเมียนะครับ ลักษณะนี้ก็คือหัวใจเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับก็คือพลหัวใจขาดคือลักษณะจะ ความรักหรืออะไรจะ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับ ต่อไปเส้นที่51เส้นนี้ค่อนข้างดีลักษณะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะโค้งไปหน่อยจริงๆอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับอยู่บริเวณเนินอารมณ์นะครับตอนปลาย นะครับ ทำรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย จะเป็นคนพูดเพราะนะครับพูดเพราะพูดหวานนะครับใครฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจชื่นใจนะครับ ลักษณะนี้ ใครฟังก็หลงรักนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยก็ จะชื่นชอบนะครับเกี่ยวด้วยความรักเนี่ยมักคู่จะไม่ทิ้งนะครับเพราะเป็นคนที่พูด เย้ายวนหวานพูดหวานนะครับ ติดตราตรึงใจลักษณะอย่างนี้ครับ โค้ดย่อคือหัวใจพูดเพราะนะครับเส้นนี้ก็ดีนะครับใครมีเส้นที่บริเวณนิ้วใต้นิ้วชี้ครับก็คือเนินอารมณ์เนี่ยมีเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมเชื่อมเส้นหัวใจนะครับ ก็เป็นหัวใจที่ พูดจาไพเราะเสนาะหูนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยเส้นที่52แต่ไปเกิดที่เนินร้อนรนลักษณะเห็นไหมขยับจากเนินอารมณ์มาเนินร้อนรนนิดเดียวความหมายเปลี่ยนไป ลักษณะนี้ นะครับแสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่มีหัวใจสั้นนะครับไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยมีความคิด มักชอบพูดเรื่อง ชอบพูดชอบเจรจานะครับแต่สิ่งที่พูดไปแล้วทำให้รู้สึกร้อนอกร้อนใจนะครับ เนินอารมณ์เนี่ยรู้สึกพูดจาไพเราะพอมาเนินร้อนรนเนี่ยก็ทำให้รู้สึกร้อนใจ ลักษณะกวนๆนะครับก็คือ พูดกวนๆจนทำให้คนอื่นมีความขัดแย้งโมโหนะครับลักษณะนี้ความรักมักจะแตกแยกเพราะคำพูดนะครับ ลักษณะนี้ นะครับจะเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแล้วอยู่กันไม่ได้นะครับก็คืออยู่กับคู่มีคู่ที่ลักษณะนี้ก็คือมักจะชวนทะเลาะนะครับมีความขัดแย้งอยู่เสมอนะครับ เส้นต่อไปเส้นที่53นะครับ เส้นหัวใจยาวไปถึงเนินอารมณ์นะครับแล้วก็โค้งนะครับลงหาเส้นสมองแล้วก็มีเส้นอารมณ์ขีดไปนะครับลักษณะนี้เส้นสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือนะครับเป็นคนที่มีความรัก โง่ซื่อหรือ เซ่อด้วยก็คือเหมือนกับ เป็นคนที่ ซื่อๆเซ่อๆนะครับ มักมีพยายามทำอะไรก็ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นลักษณะนี้ก็คือ หัวใจ ซื่อๆนะครับเป็นคนซื่อลักษณะอย่างเงี้ย เรื่องความรักก็มักจะตามไม่ค่อยทันนะครับมักจะถูกหลอกลวง ต่อไปครับ เส้นนี้ เจอค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ตำแหน่งต้องดูให้ดีนะครับ เพราะการเป็นง่ามเนี่ยมันแปลได้หลายความหมายมากนะครับ ลักษณะนี้เส้นหัวใจแตกเป็นง่ามอยู่บนเนินอารมณ์ เราขีดตึงกลางลากลงมาถึงเส้นสมองนะครับถ้า ปลายเนี่ย สองเส้นนะครับพุ่งมาหาเนินอารมณ์บริเวณนี้นะครับก็จะแปลเป็น เคสนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปกลวยนะครับ เป็นง่ามแสดงว่าเจ้าของมือมีหัวใจไม่เข้าเรื่องนะครับ ก็มักจะทำสิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ทำอะไรที่ไร้สาระนะครับชอบกินเหล้าเมายาหรือ เสเพลนะครับใช้เงินใช้ทองโดยที่ สิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่ายนะครับ งานก็ทำบ้างไม่ทำบ้างไปตามอารมณ์ลักษณะนี้เขาเรียกหัวใจไม่เข้าเรื่อง ไม่ได้แปลอย่างนี้ก็คือต้องสังเกตนะครับเส้นทั้งสองเส้นนี้ต้องมาตกบริเวณใต้นิ้วชี้นะครับก็คือเนินอารมณ์นะครับถ้าไปตกเนินช่องก็จะแปลไปอย่างอื่นหรือมาไม่ถึงก็จะแปลไปอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเส้นที่55นะครับหัวใจรักเบื่อหน่าย เส้นหัวใจยาวไปถึงเนินอารมณ์นะครับเห็นไหมครับโค้ง ขึ้นแล้วก็ลงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โค้งก่อนแล้วก็กระดกขึ้นไปพุ่งไปหาเนินอารมณ์นะครับแสดงว่าเจ้าของมือนี่ครับทำกิจการงานใดแล้วก็ มักจะท้อถอยอยู่เสมอนะครับภายหลัง เกิดพยายามต่อนะครับแต่ก็ท้อ ทำต่อแล้วก็ท้อสลับกันไปมานะครับลักษณะนี้ถ้าเกี่ยวด้วยเรื่องความรักถ้าแปลเป็นเรื่องความรักก็จะ เบื่อหน่ายแล้วก็ทอดทิ้งไปแต่ไม่ใช่ก็คือ มีคู่แล้วก็เลิกลากันไปเบื่อหน่ายนะครับ แล้วก็กลับมารักกันใหม่ลักษณะนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับโค้ดย่อคือหัวใจรักเบื่อหน่ายนะครับ ต่อไปครับเส้นที่56นะครับ ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ เส้นที่แตกเป็นง่ามเหมือนกัน ที่กลวยเริ่มแตกนะครับที่เนินร้อนลน เราดูตำแหน่งของกลวยด้วยครับจุดเริ่มนะครับ แล้วก็เส้นหนึ่งเนี่ยจะมาชนกับเส้นชีวิต นะครับชนเส้นชีวิตตอนโคนนะครับ แล้วก็ เส้นนี้กระดกไปหาเนินอารมณ์ ลักษณะนี้ก็จะแปลว่าเจ้าของมือเนี่ยครับ เป็นคนที่มีชีวิตแล้วก็ความคิดที่ไม่เข้าเรื่องรุนแรงนะครับ มักเที่ยวเตะไม่ทำกิจการงานนะครับ กินเหล้าเสเพล แล้วก็ ไม่ เขาเรียกสร้างตัวไม่สำเร็จนะครับจะทำกิจการงานใดก็ ไม่สำเร็จนะครับลักษณะนี้ก็คือ หัวใจไม่เข้าเรื่องรุนแรงนะครับ เป็นง่ามส่วนใหญ่ปกติจะมักจะแปลไม่ดีแต่จะแปลไปทางไหนนะครับนี่คือพุ่งไปหาชีวิตแสดงว่าชีวิต วิบัติล้มเหลวลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะแปลไปตามเส้นที่ไปสัมพันธ์ด้วยนะครับ ต่อไป เส้นที่57นะครับเส้นหัวใจยาวไปถึง เนินอารมณ์แล้วก็แตกเป็นหลายเส้นอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือนะครับเป็นคนชอบ มีความพยายามเกินไป คือมากเกินไปชอบทำกิจการงานหลายอย่าง จับจดผลสุดท้ายเนี่ยเอาดีไม่ได้สักอย่างนะครับ ลักษณะนี้ด้วยเรื่องความรักเนี่ยครับมักจะยุ่งยากนะครับเพราะมี คนรักหลายคนนะครับ สุดท้ายก็ มักล้มเหลวไม่มีใครเลยนะครับ จีบมีคู่เข้ามา 3-4 คนอย่างเงี้ยสุดท้าย คู่ก็ไปหมด ล้มเหลวนะครับ ลักษณะนี้โค้ดย่อคือหัวใจพยายามหลายใจนะครับ คือปลายที่แตกเป็นหลายเส้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ดีนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น รากไม้เลยรากไม้โค้ดย่อก็คือความยุ่งยากลำบากนะครับ ลักษณะนี้เส้นหัวใจไปตกช่องหมดเปลืองช่องนี้นะครับระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ปลายของเส้นหัวใจแตกออกเป็นเหมือนรากไม้นะครับแสดงว่าเจ้าของมือ เป็นคนที่ทำกิจการงานหลายอย่างขยันนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ใช้จ่ายหมดเปลืองอยู่เสมอก็มีเงิน หาเงินเก่งนะครับแล้วก็ใช้เงิน สายเปย์ลักษณะอย่างเงี้ย มักทำกิจการงานหลายอย่างพร้อมกันแต่เอาดีไม่ได้สักอย่างนะครับ ธุรกิจนั้นอยากทำธุรกิจนี้ก็อยากทำสุดท้ายทำไป ก็ไม่สำเร็จประสบความสำเร็จสักอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนความรักมักยุ่งยากนะครับมีคู่หลายคนแต่คู่นั้นก่อความ ยุ่งยากลำบากใจชุลมุนตบตีทะเลาะเบาะแว้งลักษณะอย่างนี้นะครับเขาเรียกหัวใจยุ่งยากครับ ต่อไปเส้นที่59นะครับเส้นหัวใจ พุ่งไปใต้เนินร้อนรนนะครับลักษณะอย่างนี้แล้วหยุดพับลงมาหาเส้นสมองนะครับตัดเส้นชีวิตเข้าไปหาเนินครอบครัว เส้นสีน้ำเงินนะครับ ลักษณะนี้แสดงว่าเจ้าของมือนะครับ เกี่ยวด้วยความรักมักโศกเศร้าและช้ำใจไปตลอดชีวิตเพราะคนรักต้องตายจาก เนี่ยครับวิ่งไปหาเส้นนี้คือเส้นบรรยายนะครับไปหาครอบครัว บางคนผมเคยเจอจะมีดอกจันอยู่บริเวณนี้ครับ คนรักหรือผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยที่เสียชีวิตนะครับ ก็จะบรรยายได้เราก็วัดอายุไปเราก็จะรู้ว่าช่วงไหน คนรักจะเสียชีวิตหรือตายจากลักษณะอย่างนี้นะครับ คนรักหนีไปเป็นอื่นหรือตัวเองต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวลักษณะนี้เขาเรียกหัวใจรักอกหักก็ได้นะครับ ต่อไป เส้นที่60นะครับ เส้นที่60เนี่ยครับเส้นหัวใจยาวไปถึงเนินอารมณ์นะครับแล้วก็แตก ออกเป็น ไม้เป็นสองเป็นง่ามลักษณะนี้เขาเรียกแตกออกเป็นเหมือนไม้ผ่าซีกปลายหนึ่งมีลักษณะเหมือนกับหัวใจไม่เข้าเรื่องแต่ปลายหนึ่งโค้งลงแบบเดียวกันนะครับ เป็นหัวใจวางแผนนะครับ ลักษณะนี้ประกอบ เส้นหัวใจ2อย่างเมื่อรวมก็คือเส้นหัวใจที่บรรยายไปก่อนนั้นนี้2เส้นมารวมกันนะครับ คือหัวใจวางแผนกับหัวใจไม่เข้าเรื่องนะครับ ก็จะบอกว่าเจ้าของมือเป็นคนที่เป็นนักวางแผนที่ไม่เข้าเรื่อง เพราะแผนที่วางเนี่ยไม่ค่อยรัดกุมนะครับ ทำกิจการงานแล้วก็ต้องเสียหายลงทุนก็ขาดทุนลักษณะนี้ คือหัวใจวางแผนไม่เข้าเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่จำไว้นะครับถ้าใครมีเส้นหัวใจที่ปลายแตกมักจะแปลไม่ค่อยดีนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ท่านใด มี ข้อสงสัยในคลิปที่ผมบรรยายนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้ทาง LINE นะครับ QR code แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมบางครั้งถามไว้ใต้คอมเมนต์เนี่ยครับ เข้ามาเยอะผมตอบไม่ได้ทุกคนบางทีก็ไม่ได้สะดวกมาตอบนะครับแต่ทาง LINE เนี่ยผมมักจะตอบให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้นะครับหรือท่านที่เข้ามาใหม่สามารถกด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับผมก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือนะครับ ตามหลักของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์แล้วก็ตัวอย่างลายมือนะครับผมเก็บไว้ค่อนข้างมากนะครับ อยากจะทำหลายคลิปนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาอยากจะปูพื้นฐานให้ทุกท่านก่อนเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็จะ ไปอ่านฝึกอ่านมือเนี่ยจะสนุกแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ